สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็ได้ไปปั่นดินนะครับผมปั่นดินปลูกมันแก้วนะครับ ผมสิพาไปเบิ่งแนวเครื่องปั่นดินครับ นี่นะครับเครื่องปั่นดินใหญ่ครับผมโรตารี่นะใหญ่นะครับ3ร่องครับผม อันนี้ร่องนึงนะครับ1ร่องนะครับ แล้วก็2ร่องนะครับ ร่องที่2นะครับนี่ แล้วก็ ร่องที่3อยู่พุ่นนะครับ โรตารี่ใหญ่ครับตัวนี้ นี่นะครับ ข้างหลังนะครับผม นี่1 2นะครับ แล้วก็3ครับผมโรตารี่ใหญ่นะครับ สำหรับรถคันใหญ่ใน ทำสวนครับทำร่องนะครับ เวลาเอาไปก็ยกขึ้นนะครับผม นี่นะครับ ยกขึ้นปิดนะครับผม เพราะว่าเข้าไปแบบนี้ไปไม่ได้นะครับมันหนทาง แคบนะครับผม ต้องได้พับขึ้นครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับผม ฝั่งนี้ก็คือกันครับ ขึ้นนะครับผม นี่นะครับจะเป็นรูปฉากครับตั้งฉากขึ้นมานี่ครับ นี่ครับจะเป็นรูปทรงนี้นะครับผม เวลาลงก็ลงอยู่สินะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผม ต้องไปแล้วครับวันนี้ เจอกันที่สวนนะครับ ไปสวนนะครับผม ในระยะทางนะครับก็ไกลอยู่ครับไกลเติบนะครับ นี่นะครับก็มา สวนแล้วนะครับผม เป็นส่วนนะครับเป็นที่ผมได้ขึ้นร่องไว้นะครับผม ก็เลยก็ซิมาปัด นะครับบานนี้ แล้วก็หมู่ผมมาคนนึงนะครับผมมาขุดร่องให้นะครับ นี่นะครับ มา2คันครับวันนี้ เดี๋ยวครับผมก็ตั้งนะครับผม ตั้ง แต่ก่อนผมใช้ 1,700 นะครับวันนี้ก็ ผมมาปั่นเครื่องนะครับ3ตัวนะครับผมต้องตั้ง 1,900นะครับ เพราะว่ามันแห้งต้องสู้นะครับ นะครับผม ตั้งนะครับบวกครับผม บวก นี่นะครับตั้ง 1,900นะครับผม ก็ ออกมานะครับ จุดตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้สำหรับวิ่งนำถนนครับตัวนี้ที่ว่า 2,150 นะครับ นะครับผม โอเคนะครับนี่ก็ ใส่เรียบร้อยละ นี่ก็เอามา ข้างหลังนะครับวันนี้ปล่อยลงนะครับ โรตารี่นะครับผมโรตารี่ใหญ่ครับ ปักใหญ่นะครับผม3ร่องนะครับ ปั่นทีเดียว3ร่องนะครับผม ครับไปปั่นบ้านเฮานี่โอ้ยนี่ แล้วไหวปั่นอย่างละพี่น้องเอ้ย ปั่นเป็นร่องนะครับผมเป็นร่องมันแก้วนะครับ นี่แหละครับผม ตรงเปี้ยงนะครับงามขนาดเลยผมปั่นแล้วครับ ว่าร่องเก่าเป็นหญ้าขึ้นนะครับผม หญ้าขึ้นแล้วโอ้ขี้ร้ายครับ ป่านนี้มาปั่นใหม่นะครับป่านนี้ งามครับป่านนี้เป็นเหลี่ยมเป็นร่องนะครับ มันจะเป็นร่องคู่แบบนี้นะครับ เพราะว่าทำร่องมันแก้วนะครับผม เพราะว่าผมต้องเปิดนะครับเปิดให้เขาเจ้าย้ายท่อนะครับผมครับเขาเจ้ากำลังย้ายท่อนะครับย้ายท่อให้นะครับ ว่าเป็นสปริงเกอร์ครับตัวนี้เพราะว่าเขาต้องย้ายครับ ย้ายเข้ามาไว้ม่องนี้นะครับร่องนี้นะครับเพราะว่าต้องปั่นได้นะครับเพราะมันเป็น3นะครับ3ร่องครับปั่นทีละ3ร่องนะครับ นี่นะครับดูข้างหลังนะครับ ดูข้างหลังนะครับผม มันจะเป็นร่องอย่างนี้นะครับ ไป3ร่องเลยนะครับ นี่แหละครับผม สวยงามเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวข้าพเจ้าก็มาฝังสายน้ำยศนะครับ ฝังสายน้ำยศแล้วก็ เปิดหน้ามีอีกทีนึงแล้วก็ดำนะครับวันนี้ ดำเบี้ยนะครับ ครับไล่เปิดกันแล้วนะครับบัดนี้ก็มืดมาจะไล่ปิดครับบัดนี้ เบิ่งครับ หญ้าขึ้นเต็มเลย นี่เลยนะครับอันนี้ก็มาไล่ปิดนะครับผม นะครับถ้าปิดก็ปิดไว้นี่ครับมันจะได้ เป็นลายแนวเดียวกันเลยนะครับ ลองงามเลยครับลองครับ เป็นร่องงามเลยเสมอกันเรียบเลยนะครับเพราะว่า ทำสามตัวปั่นเนี่ยมันจะตรงนะครับตรงแล้วก็งามนะครับ ถ้ามันคดมันก็คดเป็นเหมือนกันนะครับมันไม่ได้คดอันเดียวนะครับ ถ้าทำเอ็ดเป็นได้ถ้าเอ็ดเป็นใน ปลูกมันฝรั่งแล้วมันสำปะหลังบ้านเฮาเนาะ คักนะครับแบบนี้ สิ ว่ามันปั่นละเอียดแล้วก็หลบนะครับมันหลบนะครับมัน เพราะว่ามันเกี่ยวกับมันใน สำปะหลังบ้านเฮามันก็หน่วยคล้ายๆกันนะครับเนาะ มันก็สิแทงลงดีนะผมว่านะ แทงลงดินดีเลยนะครับ ครับสปริงเกอร์เขาเจ้าก็ย้ายมาครับผมก็ปั่นข้างสปริงเกอร์นะครับปั่นเก่านะครับ เพราะเขาเจ้าย้ายให้แล้ว เพราะว่า สปริงเกอร์นี้ นะครับย้ายเขาเจ้าย้ายนี่คือ6ร่องนะครับ6ร่องนี่คือใส่สปริงเกอร์นะครับผม เพราะว่าโรตารี่มัน3ตัวนะครับ โรตารี่ใหญ่ครับ3ตัวเพราะว่า มันปั่นทีละ3ร่องนะครับผม โอ้ยาขึ้นครับคุณ ทักทายนะครับทักทายครับผม โอ้ยามแรงนะครับ ตะเวนกำลังเลื่อมตาเลยครับพี่น้อง สวัสดียามแรงนะครับผม กับบ่าว SURIYA Channel นะครับ นี่นะครับผม ตัวที่ ใหญ่ครับที่ว่า ปัดได้3นะครับตัวนี้ครับใช้ใหญ่ตัวนี้ครับ งามครับผมครับร่องงามเลยครับ ล่องนะครับพูดนะครับ งามเลยครับผม นี่นะครับผมกับขันใหญ่นะครับ เบิ่งล้อนะครับพี่น้อง ล้อนี่ล่มบ่ล่มพดอันนี้เลยครับล่องเลยครับ ล่องน้อยกว่าล้อนะครับล้อใหญ่กว่านะครับ นี่แหละครับผมเพราะว่าเรียบร้อยนะครับวันนี้ครับนี่ เป็นอัน เสร็จสิ้นนะครับ ส่วนนี้นะครับ เพราะว่า ปั่นเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้คุณนะครับงามเลยครับ งามหมดเลยบัดนี้ ก็ได้เดินทางมา ล่องสุดท้ายนะครับ อาทิปั่นมา2มื้อนะครับผม เพราะว่า เหลือล่องสุดท้ายนะครับเหลือแค่ นิดเดียวนะครับ ถ้าปั่นเบิดก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเพราะว่ามันจะเป็นลายเดียวเบิดเลยครับอันนี้ ซึ่งบ่มีหญ้าเลยครับเพราะว่าหญ้าก็ต้องตายเบิดนะครับอันนี้เพราะว่าเครื่องปั่นตัวนี้มันปั่นลึกนะครับ ลองงามนะครับลองครับ ลองปูดทำลองปลูกมันแก้วนะครับ หรือว่ามันเทศนะครับผม ส่วนนี้210ไร่นะครับ ปั่น2มื้อนะครับผม210ไร่นะครับ กว้างพี่น้องเอ้ยยาวครับส่วนนี้ครับคุณนะพี่น้อง เพื่อที่สุดแต่ละเที่ยวเลยก็9 นาที10 นาทีนะครับเพื่อปั่นเพื่อสุดนะครับ เพราะว่าไกลมากไกลเกินนะครับไกลขนาดเลย ส่วนก็เดียวขึ้นเดียวลงนะครับ ครับวันนี้ไกลละแล้วละครับวันนี้ ก็จะได้ทำความสะอาดนะครับเครื่องปั่นนะครับวันนี้ โอเคนะครับขอบคุณนะครับที่ทุกท่านติดตามรับชมนะครับ ช่องบ่าวสุริยา Channel นะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ แรงงานครับแรงงานไทยนะครับ ทำคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ